بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ Alhamdulillah เราได้เข้ามาในช่วงหนึ่งแล้วนะครับของเดือนรอมฎอน ซึ่งก็ถือว่า Alhamdulillah เราได้มีโอกาสที่ได้ถือศีลอดกันไปนะครับได้ทำความดีต่างๆนานาที่เราได้ทำกันก็ขอให้รักษาความดีอันนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับรอมฎอนรวมเราเนี่ย รวมเราอย่างไรครับ บางทีเราต้องพิจารณานะครับว่ารวมเนี่ยรวมยังไงรอมฎอนมาแล้วเนี่ยรวมเราแบบถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้อง คำว่ารวมเรานี่ ที่เป้าหมายที่เราจะพูดนี่คือรวมอย่างดีนะครับเพราะมีคนที่พยายามที่มีเป้าหมายหรือคนที่พยายามรวมผู้คนดึงผู้คนเอาไปรวมกันในสถานที่ที่เป็นบาปในเดือนรอมฎอนนะครับหรือบางทีก็เป็นการไร้สาระอย่างเช่นรวมกันที่ร้านน้ำชาร้านกาแฟนะครับคุยกันดึกๆดื่นๆนะครับตีหนึ่งตีสองอ้าวแล้วบางทีก็ถือว่าอ้าวนี่กินซาฮูรแล้วก็นอนไปเลยบางทีก็มาตื่นอีกทีนึง 8-9 โมงเช้ากลายเป็นว่าอะไรครับคุยกันไร้สาระสนุกสนานแล้วก็ทิ้งสิ่งที่เป็นฟัรดูคือการละหมาดซุบฮีนะครับ ในเวลาของมัน ฉะนั้นพี่น้องหลายครับนี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนี้ซึ่งรอมฎอนที่ผ่านมาเราหลายๆคนเคยคงเห็นภาพอย่างนี้ กับคนที่นั่งจับกลุ่มกันตามร้านน้ำชาร้านกาแฟคุยกันตีหนึ่งตีสองนะครับบางทีก็เนี่ยถือว่ากินซาฮูรแล้วก็นอนกันยาวไปเลยซุโบฮ์ก็ไม่ได้ละหมาดบางทีก็มาละหมาด 8-9 โมงเช้าบางคนก็ไม่ละหมาดเลยอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นมักซิยะห์มันเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นการไร้สาระที่มันมีประโยชน์ผู้ศรัทธาจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแต่ละนาทีของเขาแต่ละช่วงเวลาของเขานั้นจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าอย่างมีประโยชน์เป็นการใช้เวลาที่เป็นการต่อเป็นการรับใช้เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหลายครับเรื่องของการรวมเรานี่ เมื่อพวกเรารวมกันที่โต๊ะละศีลอด เมื่อเรารวมกันที่โต๊ะ หรือซุฟรอหรือการปูผ้าปูเสื่อในการละศีลอดในการทานซะโฮรร่วมกัน นะครับก็ขอให้พวกเราได้รวมกันในการทำความดีขอให้เรารวมกันในการละหมาดญะมาอะห์ ขอให้เรารวมกันในการละหมาดตะรอวีห์ขอให้เรารวมกันในการศึกษาอ่านอัลกุรอานทำความเข้าใจอัลกุรอานขอให้เรารวมกันในการที่จะร่วมมือในการทำความดี เมื่อเรารวมกันแล้วนะครับรวมกันทานอาหารละศีลอด Alhamdulillah เรารวมกันกินซะโฮรเป็นครอบครัวหรือว่ามีญะมาอะห์มากินซะโฮรด้วยกัน รวมกันแล้วเนี่ยขอให้รวมในความดีอย่างที่บอกไปด้วยคือการรวมกันละหมาดญะมาอะห์ละหมาดตะรอวีฮ์รวมกันอ่านศึกษาอัลกุรอานเพราะว่าเดือนรอมฎอนเป็นชะฮรุลกุรอานเหมือนกันเป็นเดือนแห่งการที่อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาเป็นการที่เราจะต้องเข้มข้นในการอ่านเข้มข้นในการศึกษาหาความรู้นะครับในคัมภีร์อัลกุรอาน นั้นเมื่อรวมกันแล้วขอให้รวมอย่างนี้นะครับรวมกันบนความดี พี่น้องหลายครับมีคนที่พยายามที่จะดึงมุสลิมเรานะครับหรือที่จะทำให้การใช้เวลาของเรานั้นมันเป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์หรืออย่าไปต่ออ้ายอย่าไปทำความดีอะไรมากมายดึงออกจากแนวทางที่ถูกต้องให้ไปสู่ความไร้สาระให้ไปสู่การฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกคนต่างๆเหล่านี้ อัลลอฮ์เนี่ยต้องการที่จะเตาบะห์นะครับอภัยโทษให้กับพวกเขา แต่มันมีคนที่ทำตามอารมณ์ จะพยายามดึงคนนะครับให้ออกจากแนวทางอันนี้ให้เฉออกไปอัลลอฮ์บอกว่าวัลลอฮุยูรีดุอัยยะตูบะอะลัยกุมวะยูรีดุลลซีนยัตตะบิอูนัชชะฮาวาติอันตะมีลูมัยลันอะซีมาอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยต้องการที่จะอภัยโทษให้กับพวกเจ้า ส่วนนะครับ วัลลอฮุยูรีดุอัยยะตูบะอะลัยกุมวะยูรีดุลลซีนยัตตะบิอูนัชชะฮาวาตและบรรดาคนที่ทำตามอารมณ์ชะฮาวาตนะครับทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย นะครับต้องการที่จะให้พวกเจ้านั้นอันตะมีลูไมลันอาซีมะให้พวกเจ้านั้นผินออกไปจากแนวทางที่ถูกต้อง นั้นพี่น้องหลายครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเพราะมีคนที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจจะเป็นการวางแผนการเลยด้วยซ้ำ ที่จะทำอะไรครับให้เรานั้นออกห่างจากหลักการที่ถูกต้อง พี่น้องหลายครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังนะที่บอกว่ารอมฎอนรวมเราเนี่ย รอมฎอนรวมกันบนความดีแล้ว อย่าให้มีสิ่งที่พากเราออกจากความดีมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับ แน่นอนเราทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกช่วงของชีวิตอยู่แล้วแต่รอมฎอนเนี่ยมันเป็นเมาซิมมันเป็นฟุรซอฮ์ซะฮาบียะห์มันเป็นโอกาสทองอะครับ เพราะว่า12เดือนมันแค่1เดือน นะครับ1เดือนจากอะไรครับทั้งหมดเดือนของเราใน12เดือน1เดือนที่เราจะเต็มที่กับการที่เราจะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนรอมฎอนเมื่อถือศีลอดแล้วนี่ ความหิวเนี่ย นะครับมีใครมาพูดไม่ดีหน่อยพูดไม่เข้าหูหน่อยเนี่ยมันก็อะไรครับอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ เนี่ยเกิดความรู้สึกเกิดความโมโหนั้นนบีจึงบอกว่าถ้าใครมาด่ามาว่ามาพูดไม่ดีนะก็ให้บอกว่าฉันเนี่ยถือศีลอด วะอินซาบะฮูอะฮัดุนนะครับถ้าหากว่ามีใครมาว่าเขาวะอินซาบะฮูอะฮัดุนหากว่ามีใครมาว่าเขานะครับนบีว่าฟันยะกุนอินนีซออิม ให้เขาบอกว่าฉันเนี่ยถือศีลอดอยู่อินนีซออิมฉันเนี่ยถือศีลอดเป็นการเตือนตัวของเราว่าเราเนี่ยถือศีลอดอยู่นะไม่ใช่ว่าที่เราไม่ตอบโต้เขาเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรือไม่สามารถตอบโต้ได้เราตอบโต้ได้แต่เราไม่อยากตอบโต้เพราะเราถือศีลอดอยู่ไม่อยากให้การถือศีลอดของเราเนี่ยบกพร่อง เช่นเดียวกันเป็นการเตือนคนที่มาด่าเรามาตำหนิมาว่าอะไรต่างๆว่าอินซาบะฮุอะฮัดุนฟันยะกุนอินนิซออิมคนที่มาว่าเรามาตำหนิมาพูดจาไม่เข้าหูมากันแนะกันไหนอะไรต่างๆเนี่ยทำไมครับเพื่อเตือนเขาด้วยว่านี่นะ เราเนี่ยกำลังไปพูดไม่ดีกับคนที่เขาถือศีลอดกำลังอยู่ในอิบาดะห์ที่สำคัญ ฉะนั้นพี่น้องหลายครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมเราแล้วอยู่ในเดือนนี้ขอให้รวมกันบนความยำเกรงบนการทำความดีบนพื้นฐานแห่งการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่ารวมกันบนการในสิ่งที่ไร้สาระอย่ารวมกันในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนเนี่ยรอมฎอนเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันถูกล่าม นั่นหมายความว่าอะไรครับมันถูกล่ามก็จริงนะแต่นัฟซูของมนุษย์เนี่ยมันยังอยู่ และคำว่าถูกล่ามเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ยังพอมีบทบาทแต่มันจะน้อย นะครับเพราะว่าบางรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นมารอดะ นะครับเป็นมารอดะนี่คือตัวแสบ นักวิชาการกลุ่มหนึ่งจึงมองว่าอ๋อที่ถูกล่ามเนี่ยคือตัวแสบแต่ไอ้ลูกกระจอกไอ้ลูกเล็กๆไอ้ตัวที่ไม่แสบเท่าไหร่นะแต่ชัยฏอนโดยพื้นฐานแล้วมันก็ไม่ดีแหละแต่ว่าตัวแสบเนี่ยมันถูกล่ามแต่ไอ้ตัวที่มันไม่ค่อยแสบเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังอยู่แสดงว่าอะไรครับมันสร้างความปั่นป่วนมันยังดึงคนนะครับนับสู่ของมนุษย์มันยังสู่สิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นให้เราใช้เวลาตรงนี้นะครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมเราในรอมฎอนแล้วนะครับเราก็ขอบคุณต่ออัลลอฮฺที่รวมเราบนความดีรวมกันการถือศีลอดการละหมาดนะครับการทำความดีต่างๆอย่าไปรวมกันในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแล้วก็ทำให้เราออกห่างจากหลักการของอัลลอฮฺหรือทำให้เรานั้นบกพร่องในการที่จะปฏิบัติตัวในเดือนรอมฎอนครับครับเวลาได้หมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันในตอนต่อไปนะครับเป็นตอนสุดท้ายครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์